อยู่ไหนมา
โอ้เลาะผมอ่ะ
อ่าบอกใครกินน้ำใจเดี๋ยวหาก็จะได้ดึงยา
บ่
โดนจะได้ดึงยา
ปึ๊บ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 เบิ่งเด้อเด้อผมเบิ่งปลาในกระติกเด้อ จึ๊บ อืม เอาได้พอกิน
เออเขากินนะ
อยู่
ลุกไปบ้านแล้วนะรีบปลาไปกินทันได้น้อยนึงนะ ปลามีพันได้นะ
ฝากไปเอาเติมกันก่อน
หมดมือมันบ่ได้พอเกี่ยวนะเว้ย ฮะ
<laughs>
หาเขาไม่กินน้องคำเนี่ย บ่ใครติดกันโดนก็ต้องติด
ครับ อืม
ปลาตัวน้อยปลากระดีกว่าหลาย
แม่นครับ หลายกระดอกกระเดียปลากระดีนะ
เนาะ
หลายเกิน
ก็เจ็บบ่ติดนี่ล่ะ มันติดมาก็ขนาด หมูทอดเนี่ยปลากระดี
ปากมันน้อย
เออ
โอ้คันมันติดมาได้หลายจังปลากระดีนะ
เออ
<laughs> ปากมันน้อยเกิน
เมื่อละที่ห้าถูกนั่นล่ะเมื่อไรก็ได้
บ่
เออ
ได้อยู่วะ
เออ ได้อยู่
เออ
ปลากระดีก็ได้
เอาไปเฮ็ดหยังกินปลากระดี ทอด ทอดกระแซบปลากระดี เฮ็ดแดดเฮ็ดเฮ็ดแดดเดียว
อืม มันบ่ติดง่ายโดนเขาเว้ย ตอนกระมงกระตูกก็บ่ได้
นี่ ได้แล้วเด่นลา เอาหลุดอีก
ตามตัวน้อยมันกินง่าย เด็กตัวน้อยอย่างไร
ครับ
อ่ะ มันเด็กเงี้ยมันก่อนย่างเกาะมือ
อืม อันตราย
เกาะหลังมือยายได้ไปหนองเฮ็ดนะ
บ่
เกาะหลังมือผู้เฒ่านั่นเป็นหนังเกาะที่หลังไว้นะ
ครับ
เอามีดแหก <laughs> แล้วก็ดึง
เสียว
อยู่บนบุดงง่ายเด็กนะ
เนี่ยฝนบ่ตกแฮง
เมื่อก่อนนี้หายใจกินกระติกนี่อย่างก้อน
เออ
เครื่อง
อยู่ท่าใด ติดท่าใด
ติกนี่นะ
บ่เนี่ยเต็มกระติก
เออเมื่อวานนี้ได้สามตัว
โอ
ได้สอง้ ได้แปดตัวตัวน้อยตัวตัวใหญ่สองตัวนะ เมื่อวานนี้บ่ได้ปลา ก้อนนี้ได้ วันนี้ก็เลยบ่ได้อย่างไรก็คือหน้าแรงว่าหันเนาะ
ครับ
หน้าแรงหันโอ้ได้แค่กระติกนี่เนี่ยติกนี่ สงสารหน้าแรงในป่ามันบ่ขึ้นนะมันมีน้ำ
อืม ครับ
มันมีน้ำหลายจังมัน
จึ๊บเออ
คือกันนะคือกับที่ติดเรื่องนะแต่ว่าที่เศร้าจานฉันเนี่ยเนี่ยก็เศร้าเลยแค่เนี่ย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  คือที่ติดเรื่อง
กินเนี่ยนี่ล่ะมันกินดีกว่าหมู่
เออ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเลี้ยงไว้เดี๋ยวเขาบอกสิ
อืม
ใครติดปลาหลุดวะ เอาใครวะ
ของไผติ เอาแล้วน้องบอนได้ไปกับเพิ่นบ่
โอ้ไม่ได้ไปแค่
เหรอเพิ่นก็ปลารดตัวใหญ่ดีจังบ่ก็
ไม่ได้ไปแค่นะ
น้องบอนน่ะ
ที่เลยมาก่อนที่ลูกยายบุรุษ
ว่าทางวังมน
ทางหนองมน
วังมน
โอ้ อยากไม่ได้ไปแค่
ไปทางซอยวารีนะ เข้าไปทาง ข้างวัดสมประทานนี่ หลังวัดสมประทานนะ ไปเบิ่งปีกายนี่โอ้มีแต่ตัวบักใหญ่บักใหญ่
นั่นแหละ ไปไปก็ได้ เอาไปกินน้ำบ้านอ้อมเอี้ยนที่ละมอเมียเนี่ย
หากินใกล้บ้านดีกว่าบ่
ไปอะไร รถ
เมื่อยไปไกลอ่ะ
ว่าให้ไปอะไร
ครับ
รถก็บดีแล้ว นี่มานี่มามอหนีนะ พร้อมหรือแป้ง เรียบร้อยก่อนรอกินว่าก่อนมาลงมาเฮียเนี่ย โอ้ยแต่ติดนะ โอ้มาเอาดินะ
มาเลยนะ ได้ตั้งหลายตัวกว่านะ
โอ้ ข้าได้นะ
<laughs> ได้ตื้มอีกบ่
อ้าวกูจริงว่ากินกูไม่ได้ที่กองเก้ากูเฮีย อันใหญ่มึงท่าใหญ่หันกินกูดิ เอาอันว่าใหญ่ หลีใหญ่หลีจิกดู กูก็เลยย่างไปใจไปเมียกว่าที่รถไปเมียกว่า อ้าไปกับตัวเลย เนี่ยเนี่ย
เออ
นะตัวใหญ่เลยบ่
ได้ปลาใหญ่เลย
ตัวใหญ่เนี่ย มันหาไปกินไปกูลากกูหากูได้ป่าเนี่ย กูดูคนเดียวก็เป็นอย่างนี้อย่าง จิกจากที่หาเนี่ยก็เนี่ย ที่เป้งกับในห้อยเป้งมันได้มาจากไหนวะ มันที่กลับบ้านเรากูเอิ้นมานั่งนี่ก่อนเรากูอยากมาที่เรากูพากูมานั่งกิน เราเอิ้นเป้งมานั่ง นั่งเรารถนั้น ในแพงบ่ไปหาลูกเด็ก สิย่านอย่างอันกำนันกับลูกเลาะเม่นบดมืออยู่เนี่ย เออกลับนะเดี๋ยว เราจะปลูกกันนั้นเล็กๆอยู่นะ เนี่ย เป็นไงก็ได้
อืม
โอ้ กินไปเว้ย ทำหกโมงแล้วเนี่ยสี่โมงครึ่ง เฮ้ย หมอ ที่งานลุงซี่น่ะ มันสี่โมงนึงสี่โมงกว่านึง มันมืดซื่อน่ะ
ถามหยังเนาะ
สำคัญแต่บ้านกว่าอันนุงหลายอยู่ห้อยแม่เว้ย ก็ป่าบ่ได้ ลมเป้าเอา
เอา เอามุ้งครอบนะ มาครอบเอา <laughs>
<laughs> ทีนี้บอกให้เขา คว้าเขาว่าเขาเกิดข้าไหนมามาตะวินได้ไม่ได้ก็ต้องมาตะวิน
<chuckles>
กินตอนค่ำยังจะติดมันได้ปลาอย่าง
อืม ครับ
นั่น
อา นั่นก็ได้พอ
มันนั่นตอนเที่ยงพอดีเนี่ยมันกินเด็ดอ่ะ
อืม กินยาวเลยวะ
เออ สี่โมงห้าโมงก็มาเดี๋ยวเที่ยงก็มา
ครับ
ตามมาสองโมงหลาพอได้จับโถ
อืม
ทานฉันนั่งก้นฉันนั่งยืนมาง่ายดิ
มาได้หว่างบ่าย หว่าง หว่างแลงนี่ติ
เอาใบส่งใบสี่โมงแรงเนี่ย
โอ้
มันยายให้ลูกหนีเรา ถึงท่ากุกนะท่าน ไปก้นไปที่เป็นฝั่งไว้ก้น
ครับ อืม
มันคืออย่างนั้นเนาะ
คือ
เดี๋ยวกูไปย่าในมือกดน้อยอย่างก้อน คันโมจะคำมาเรา หกโมงแรงกลับนะ มันคู่ฝาเฟียดนะ เรื่องตัวเนี่ยสามตึกก็ละ อืม เป็นพอกินได้นะ หวานจี ตัวใหญ่สองตัวตัวแน่ๆหกสิบตัวเบอร์นะ
อืมครับ
ก้อนเนี่ยได้เต็ม เนี่ยจะไปลองเฮ็ดกันเอง
ใกล้บ่
พูดแล้วทางของเฮ็ดของย่างไป
ของยังไปทางน้ำดุกนี่ติ
เอาปักดุก
ปลาดุก
ปักดุกพวกบ้านบ้านบ้านเบอร์ไป
โอ้
มึงวัดบ้านไม่บ้านไม่ไปเนี่ย
อืม
ภาคบ้านไม่ไปเนี่ย
อืม หลุดลงไปแบบนั้นก็บ่ติดเนาะ
ไม่ค่อยติดอ่ะมีตัวน้อยกับตัวน้อยไม่ค่อยติด ปลาจะเรียนรูปเด้งไงจะมาอีก
อืม
วันนั้นก็ดึงมาได้ที่ตกมันเลยตัวรูดไปเลย
มาบางมื้อก็บ่เห็นคนจักคน
มาสวย
เนอะ
มากันทุกเมื่อนะครับเขาเที่ยก็สี่โมงห้าโมงเหลือเที่ยงกว่า
อืม
มาจะเช้ากันดิ
ครับ
จะมากันทุกเมื่อน่ะ มาสวยกัน เขากินละ อันละ
ขาดละ
อันละอันละ
ขาดละก็เซา
เศร้า เดือนนี้ก็เศร้า เกี่ยวผ้านี่สีบังก็จะไม่มีเวลามา มีกระตันโยนรถ ไม่ได้กินหรอก ติดหรอกในปากก็ดีเด่นหรอก
ปลาก็ดีหลาย
ก็ปากก็ดีน่ะมันเด่นแต่ก้อนได้แล้วกันโดนก็จังได้ตัวนึง
กวนหลายเด้ปลากระดีอะ
เออเนี่ย เออ เออไทยมันจะไป
<laughs>
เศร้าแล้วก็ได้
<laughs> มาแต่ตีห้า
อะไรก็ได้ทั้งมือ
<laughs>
มึงก็ต้องมึงเศร้าจะวัดแนวจิ ไปวัดจะมาเดี๋ยวไปนี่ โอ้ย
อ่ากติกาผมฮับให้มา
ขาพอดีขอบคุณอะไรของลูกบอกอันนี้คนเลย
เออ
บอกได้นะยัน
เบ็ดเบ็ดนะเอาขึ้นมา ผมมีฮับให้
ไปจะเออก็ได้ดอกคนบ่ยัก
เด้อบ่ยากเบาบ่
เออบอกอยู่
อืมบ่คว่ำมันบ่แม่นแนวคว่ำ
อยากที่บังตาเนี่ยบังไว้เนี่ย
โอ้
บังไว้แต่ว่า
เฮ็ดอัน
ตาลูกต้นน้ำเบิด
<laughs>
ว่าที่บังไว้เนี่ย เฮ็ดผ้าไว้เนี่ย
แม่นครับ ถ้ามันสั่นเด้มันบ่เป็นอัน
เนี่ย การปาเทศลงน้ำ
ครับ
เออ